ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะก็จะพาสาวๆมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางจากเซเว่นกันนะจ๊ะวันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันอัปเดตนะประจำปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะก็ไปสอยมาของที่แบบว่ายังไม่เคยใช้ออกมาใหม่นะเดี๋ยววันนี้จะมาแต่งหน้าให้ดูกันพร้อมแล้วไปกันเลย มาเดี๋ยวเริ่มจากน้องคนดังคนนี้ก่อนเลยนะคะ Mille Snail Bright Primer เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ หนึ่งบวกสำหรับตัวนี้นะคะ หลายๆคนน่าจะรู้กันดีว่าโอ้โห เป็นตัวที่แบบโด่งดังมากในเซเว่นนะ ไปหลายเซเว่นมากกว่าจะได้มานี่ก็แบบซองสุดท้ายของเซเว่นพอดีนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น primer ที่ช่วยควบคุมความมันนะคะแล้วก็ช่วยปรับรูขุมขนนะคะ ให้เรียบเนียนเหมือนแบบช่วยเบลออะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยให้เมคอัพติดทนยาวนานนะคะ เราก็จะทาตัวนี้นะคะ ปรับสภาพผิวไปก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวทาให้ดูก่อนครึ่งหน้ากลิ่นดีมากทุกคนมันจะมี feeling แบบหอมกลิ่นข้าวอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวนี้เขาก็มีส่วนผสมสารสกัดนะคะจากข้าวนะ Rice Extract แล้วก็ Barley Extract มีคอลลาเจนนะคะมีเมือกหอยทากแล้วก็มีสารสกัดจากดอกกุหลาบนะคะอ่าข้างนี้ทาแล้วนะคะเป็นไงผิวมันก็จะดูใสแล้วก็ bright ขึ้นมานิดนึงนะคะข้างนี้ยังไม่ได้ทาก็คือจะมีความฉ่ำของบำรุงที่เราทาไปอยู่แต่ว่าความ bright ก็จะไม่ได้เท่าข้างนี้นะคะ เนาะเออก็ดีหน้าไม่วอกนะคะไปต่อเลยจ้ะสำหรับขั้นตอนการทา primer นะคะก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะที่สำคัญเพราะว่ามันจะช่วยแบบว่าให้ผิวเราเรียบเนียนเนาะยิ่งใครที่แบบว่าเครื่องสำอางไม่ค่อยเกาะหน้าอะไรเงี้ยหน้ามีความมันง่ายหรือว่าแบบรูขุมขนกว้างนะคะขั้นตอนนี้ก็ต้องแบบหาทานะเราต้องเลือกที่แบบว่าเออเขาเขียนว่าคุมมันอะไรเงี้ยอย่างตัวเนี้ยก็เขียนว่าเป็นสูตรคุมมันนะคะตัวนี้ทาแล้วก็เนาะได้งานผิวเนียนมาระดับหนึ่งทีนี้ก็ไปต่อที่ในส่วนของงานรองพื้นก็ไปสอยมาฉ่ำๆนะคะก็เป็นตัวที่ออกใหม่ยังไม่เคยลองใช้แต่ละตัวก็คือแบบเคลมสุดไรสุดน่าใช้ไปหมดเลยนะคะซึ่งวันนี้เราก็จะเลือกใช้เป็นน้องคนนี้ค่ะตาดาน เค เอ็ม เอ Water Resist Liquid Foundation สำหรับน้องคนนี้นะคะเขาก็บอกว่าเป็นรองพื้นผิวเป๊ะนะคะปกปิดเนียนสนิททุกองศาแล้วก็เป็นสูตรที่คุมมันกันน้ำกันเหงื่อไม่เป็นคราบนะคะมาเดี๋ยวเราจะทากันจริงๆทั้งหมดอะเออของรองพื้นนะคะก็ทามาแล้วรู้สึกว่าเออถูกใจตัวนี้ก็เลยเลือกมาเป็นตัวนี้นะใครที่เอออยากดูแบบว่าเออรีวิวรองพื้นฉ่ำๆทุกตัวของเซเว่นนะเม้นเข้ามาเดี๋ยวจะทำให้อ่ะก็เดี๋ยวจะทาเลย เลือกน้องคนนี้มาเพราะรู้สึกว่าอุ้ยสีเขาแบบสวยนะคะโทนเนื้อกำลังดีนะเดี๋ยวทาที่หน้าให้ดูนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์สี่นะคะสำหรับผิวขาวเหลืองมีใครอยากดูรีวิวรองพื้นตัวใหม่ในเซเว่นฉ่ำๆนะจ๊ะเม้นบอกกันมาได้ <laughs> ซื้อมาเยอะมากเลือกน้องคนนี้เพราะว่าเออสีมันแบบได้นะคะดูเข้ากับผิวนะ งานผิวรอบแรกนะคะ อันนี้ลงแบบเบามือนะคะ ก็ให้ feeling บางเบาสบายผิวดีนะคะ ใครที่ผิวแบบสุขภาพดีอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาผิวอะไรนะคะ ก็ประมาณนี้ได้เลยนะ แต่ส่วนตัวนะคะจะมีปัญหาสิวนะคะ ช่วงนี้คือบุกหนักมาก <laughs> ตามคางตามอะไรแล้ว เดี๋ยวฉันต้องเก็บนิดนึงนะคะ เพิ่มความกริบนะคะ เดี๋ยว tap เพิ่มนะคะเฉพาะจุดลงไปเลย ตรงที่เราต้องการเก็บ คือถ้าเป็นรอยสิวมันก็ปิดได้อยู่นะแต่ถ้าแบบเป็นสิวปูดอะไรเงี้ยเออมันก็จะนูนนิดนึง พอ tap เพิ่มก็ปิดรอยสิวได้ดีนะคะทุกคน เนี่ยจากตอนแรกที่แบบเออเป็นรอยชัดๆนี่ก็คือแบบ จางลงแล้วนะคะ ตัวนี้เนื้อดีนะคะ เกลี่ยง่าย แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยนะ ในส่วนของงานปกปิดนะคะ น้องเขาก็ทำได้ดีเลยนะคะ รอบแรกที่เราลงบางๆเนี่ยก็ได้งานผิวที่สวย แต่ว่าเรามีปัญหารอยสิวมันก็จะแบบเห็นรอยสิวชัดแบบข้างนี้ พอเราลงย้ำรอบสองไปนะคะกริบเลยนะ ก็จะได้งานผิวที่ดูแบบว่าเรียบเนียนสวยนะคะประหนึ่งว่าเป็นหนังของเราเองนะคะข้างนี้ <laughs> หนังสดเนาะมันก็จะแบบเออมีรอยสิวโน่นนั่นนี่นะคะอ่ะให้ดูเนาะชัดเจนเอาไปต่ออีกข้างหนึ่งจ้า ใครไม่ถนัดใช้มือนะคะ ก็สามารถใช้ฟองน้ำไข่ได้นะ อันนี้ของซูเปอร์มัมนะคะ นุ่มมากใช้ดีมากลงรองพื้นเสร็จแล้วทั่วหน้านะคะ ก็จะได้งานผิวที่ปกปิดรอยสิวได้ดีมาเบอร์นี้เลยนะสำหรับเบอร์นี้นะคะ แนะนำมากๆถ้าเกิดว่าใครเป็นสาวผิวสองสีประมาณเรนนี่นะคือมันจะค่อนแบบว่าออกไปทางเข้มหน่อย แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบเข้มเท่าสาวผิวแทนอะไรอย่างนี้เนาะเออก็เบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าคนที่แบบเป็นผิวขาวเหลืองแต่อยากได้รองพื้นที่แบบไม่ได้ขาวสว่างจนเกินไปอยากได้แบบว่าขาวเหลืองกลางๆนะสีนี้ได้เลยนะคะชอบมากสีสวยมากเวอร์ไปต่อที่งานแป้งนะจ๊ะวันนี้ก็เลือกเป็นน้องคนนี้มา Cathy Doll ซี ซี Speed Cover Powder เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ สามบวก เลือกน้องคนนี้มาเพราะว่าเขาเขียนว่าเป็นเบอร์ ศูนย์สอง สำหรับผิวสองสีนะคะ เวลาซื้อแป้งกับรองพื้นในเซเว่นนี่เป็นอะไรที่แบบดุ่มเดามากทุกคนว่าอู้มันจะได้สีที่แบบพอดีกับหน้าเราไหมนะ ก็จะเป็นตลับไซส์มินิประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ ศูนย์สอง Medium Beige สำหรับสาวผิวสองสีนะคะ โทนสีก็จะประมาณนี้เลย งานแป้ง ซี ซี ของ Cathy Doll ตัวนี้ก็มาแรงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแป้ง ซี ซี ที่จะช่วยเบลอรูขุมขนนะคะ อำพรางผิวให้ดูแบบเรียบเนียนปกปิดจุดด่างดำนะคะ แล้วก็มีกันแดดในตัวนะคะ เอส พี เอฟ สี่สิบ ไปเลยสำหรับคุณสมบัติตามคำเคลมของน้องคนนี้นะคะ ที่ทำให้ดิฉันตัดสินใจซื้อก็คือ ปกปิดติดทนคุมมันกันน้ำกันเหงื่อนะคะเพราะว่าเนาะสภาพอากาศบ้านเรานะคะ ต้องพลิกอ่านหลังซองก่อนว่าแบบติดทนไหมนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าติดทนนะแล้วก็ช่วยปกปิดรอยสิวได้ดีนะคะ กลบมิดทุกรอยนี่เขาว่าผิวหน้าซองเลยเบลล่าว่า <laughs> เราก็จัดการสอยมานะคะเออแต่ในความแบบเนาะทาเสร็จแล้วมันได้ความเนียนดีนะคะเขาบอกว่ามันจะเหมือนแบบใส่ฟิลเตอร์เหมือนไหมเนาะฟิลเตอร์หนังเนียนนะคะผิวสวยเลยข้างนี้ข้างนี้ยังไม่ได้ทานะคะก็จะเป็นงานรองพื้นพอทาแล้วเป็นไงดูสวยขึ้นอะเออหน้ามันก็ดูแบบว่าผ่องๆนะคะผิวดูแบบเรียบเนียนนะคะพอแป้งมันจับกับรองพื้นเนาะเนี่ยพอจับคู่ถูกกันเป็นไงสวยเลยสองข้างแตกต่างไหม <laughs> ต่างเนาะข้างที่ทาหน้ามันจะแบบว่าดู bright ขึ้นดูนวลเนียนขึ้นกว่าเดิมเนาะอ่ะไปต่ออีกข้างหนึ่ง อุ้ยว่าไม่ได้งานแป้งกับงานรองพื้นนะคะจับคู่กันแล้วเนี่ยเป็นไงงานผิวคือแบบสวยมากทุกคนมันได้งานผิวที่แบบโอ้มีหนังดีๆเป็นของตัวเองแล้วนะคะนี่สวยมากทีนี้ก็ไปต่อในส่วนของงานคิ้วสำหรับงานคิ้ววันนี้นะคะเลือกใช้ของ Brow It Multiverse Eyebrow Palette สี ศูนย์หนึ่ง Cosmic Latte อันนี้เขาจะให้แปรงมาด้วยนะคะแต่ว่าส่วนตัวไม่ค่อยถนัดนะคะชอบใช้แปรงยาวนะคะก็จะใช้อันนี้ก็จะเป็นของ Brow It เหมือนกันซื้อแยกมานะคะก็จะเป็นหัวแปรงแบบว่าแบนๆเลยใช้เป็นสีเข้มเบอร์สามนี้นะคะเริ่มวาดจากหางก่อนเลยนะคะ มันจะได้แบบว่ามีความเข้มที่หางแล้วก็ค่อยๆไล่สีนะคะให้มันอ่อนลง soft ลงนะคะมาแถวๆหัวนะ แล้วก็ถมๆตรงหางให้เต็มนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆผสมสีเพิ่ม layer เรื่อยๆนะคะใครที่หางคิ้วไม่ค่อยมีนะคะก็ให้ใช้สีเข้มนะเน้นๆระบายที่ตรงช่วงหางนะคะนี่ก็จะมีหางคิ้วเข้มเป็นของตัวเองแล้วนะคะข้างนี้ก็คือโบนะจ๊ะบางมากก็ต้องวาดเติมมาก่อนนะคะ ปลูกขนคิ้วจ้ะปลูกมาได้ประมาณหนึ่งทีนี้เราก็จะใช้สีอ่อนสุดเลยนะคะระบายในส่วนของหัวเพื่อให้แบบว่าหน้าเราดูไม่ดุจนเกินไปก็ค่อยๆใช้สีอ่อนนะคะทาไล่ๆตรงกลางตรงนี้นะคะไล่ไปหาสีเข้มทางด้านหลังนะคะ เพื่อให้สีมันติดแปรงน้อยลงนะแล้วก็ค่อยๆมาระบายในส่วนหัวคือในบางคนที่เขียนคิ้วดำแล้วรอดนะคะคิ้วเข้มแล้วรอดคิ้วตั้งคิ้วปังแล้วรอดได้ <laughs> แต่ถ้าใครที่แบบว่าเออมันมีหน้าที่แบบโทน soft โทนหวานละมุนหน่อยอะไรเงี้ยก็ให้ใช้สีเขียนหัวคิ้วนะคะให้มันอ่อนๆนะคะเพราะถ้าเข้มมากมันจะแบบเป็นปริงนะมันจะแบบดูไม่ค่อยเข้า look กันนะคะ ค่อยๆ light นะคะเอาสีเหลือๆมาระบายหัวนะคะ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีความแบบ soft ลงมันจะไม่ได้เข้มเหมือนที่หางแล้วมันจะได้ความแบบว่าฟุ้งกว่านะคะ แล้วก็แปรงนะคะมาระบายเป็นเบนขนคิ้วสักนิดนึงนะคะเพื่อให้มันแบบมีความ soft ละมุนเข้ากันนะคะ ของแบรนด์ Browit นี่เขาก็ขึ้นชื่อโด่งดังอยู่แล้วในเรื่องของงานคิ้วนะคะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ออกใหม่เราก็เลยเออสอยมาลองซะหน่อยนี่ค่ะมีคิ้วเป็นของตัวเองแล้วหนึ่งข้างนะคะข้างนี้คืออะไร <laughs> คือยังไม่มีนะคะเนาะมีคิ้วดีกว่าไม่มีเอาวาดอีกข้างหนึ่งให้เท่ากันจ้าความยากของการเขียนคิ้วก็คือทำให้มันเท่ากันนี่แหละ วันนี้เราก็จะวาดเป็นทรงตรงๆนะคะ ตามรูปคิ้วเราเลย แต่จะมีความหนาขึ้นมานิดนึงจากคิ้วเดิมนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็เนื้อดีนะคะ ให้ feel แบบว่าเหมือนไปสักคิ้วฝุ่นมาอะไรเงี้ย เออ มันก็จะได้ feel แบบสาวไทยที่คิ้วมีความฟุ้งละมุน แต่ว่ายังไม่เท่าญี่ปุ่นนะ แต่มันจะมีความแบบว่า เออ ไทยๆ แต่ก็มีความละมุนอะไรเงี้ย เพราะว่าเม็ดสีเขาจะมีความแน่น มีความชัดนะคะ มันจะละมุนกว่าตัวอ่าใช้ดินสอนิดนึง แต่ก็มีความเป๊ะอยู่เออ อธิบายไงดีวะ <laughs> ประมาณที่แบบวาดให้ดูนี่แหละ เออ มันก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้ บางคนก็อาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมเราเลือกใช้เป็นสีฝุ่นอะไรเงี้ย คือเรารู้สึกว่าสีฝุ่นมันก็ได้งานแบบฝุ่นอะเออ มันจะอีกแบบนะคะ แต่ถ้าถามว่าได้ความฟุ้งคาวาอี้แบบสายเกาสายญี่ปุ่นไหมก็ยังนะคะ ยังไม่ขนาดนั้น เพราะว่าเนื้อเขามีความแน่นนะคะ ก็คือแบบสวยสไตล์ไทยนะทุกคน ตึงตึงตึงยัง <laughs> นี่คนเพิ่งไปสักคิ้วมานะคะ ก็อาจจะวาดไปคร่าวๆก่อนได้นะคะ ไว้แบบว่าเออตามาแล้วอะไรมาแล้วก็ค่อยๆมาระบายเพิ่มได้สำหรับสีขาวด้านหน้านะคะ เราก็สามารถมาทาเป็นไฮไลท์นะคะ ที่สันดั้งตรงจมูกได้นะ เพิ่มความสว่างนะคะ เพิ่มมิติ แล้วก็จะแตะกับสีน้ำตาลตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็มา blend กับแป้งตรงนี้นิดนึง เพื่อ shading ดั้งหน่อยนึงนะคะ มันจะได้แบบว่าดูมีมิติปุ้งปังนะคะ คือหา shading ในเซเว่นคือแบบไม่มีไหมเออ อ่ะ ได้อยู่มะ ได้เนาะ เออ มันก็จะแบบมีเงารับขึ้นมากับไฮไลท์นะคะ ส่วนตรงหน้านี้จะเว้นไว้ <laughs> เพราะว่ามันผสมยากอะหลุมมันเล็กอะเออ ก็กลัวว่าแบบทาเดี๋ยวเป็นปืนก็ประมาณนี้แหละ วันนี้หน้าก็แบบวีอยู่เนาะ โบทงโบท็อกที่ไปทำมา Ulthera ต่างๆ <laughs> ก็ได้อยู่ อ่ะ ไปต่อในส่วนของงานตา วันนี้เลือกใช้เป็นของ Merrezca Eye Color Palette สีสวยมากทุกคนนี่ จะเป็นโทนแบบว่าน้ำตาลอมส้มอมแดงเล็กๆนะคะ shimmer วิ้งวิ้งแบบนี้เลย นี่จะเป็นโทนสีส้มน้ำตาลประมาณนี้นะคะ glitter ก็คือดีมากมีความแบบว่าฉ่ำนะคะ เล่นแสงด้วยอ่ะให้ใช้สีขาวนี้นะคะ ทาใต้ตาก่อนเลย จองพื้นที่ในการทำ dolly eye ไว้ก่อนเลยนะคะ ก็จะใช้สีนี้นะคะ ทาเปลือกตาเป็นสีแรก ทาเป็นบล็อกภูเขานะคะ ให้ทั่วเปลือกตานะ ก็ไล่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 ด้านบนให้มันมีความฟุ้งๆนะคะ แล้วก็ใต้ตาใต้สีขาวนี้นิดนึง ไล่ layer เพิ่มด้วยสีน้ำตาลนี้นะคะ ระบายตรงนี้นะคะ ให้สีมันเข้มขึ้นมานะคะ สีเหลือๆก็มาระบายเพิ่มที่ใต้ตาตรงนี้นะ แล้วก็จะใช้สีน้ำตาลนี้นะคะ ระบายตรงช่วงหางตานะคะ แล้วก็ใต้ตา กรีดอายไลเนอร์ต่อเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็จะใช้ของ Brow It Aurora Long Stay Eyeliner สี Super Black นี้จากงานอายไลเนอร์ตัวใหม่ล่าสุด packaging ก็คือเขียวสะดุดตามากหัวแปรงเรียวเล็กนะคะ ก็จะเริ่มวาดจากหางก่อนนะคะนี่วาดยาวนิดนึง ใครที่แบบว่ามือไม้สั่น <laughs> ค่อยๆสะกิดสะกิดไปนะคะ วาดทีละจึ๋งๆไป รุ่นนี้ก็เขียนง่ายไม่สะดุดนะคะ แล้วก็เป็นสูตรติดทนนะคะ กันน้ำไม่แพนด้าวันนี้อยากให้ตาดูคมนะคะ เราก็จะค่อยๆวาดเติมข้างใต้นิดนึง ระวังอย่าให้เส้นมันใหญ่มากนะคะ แค่แบบนิดเดียว top กลางเปลือกตาด้วยสีนี้นะคะ มันจะมีความส้ม shimmer เบาๆนะ อุ้ย สวยฉ่ำมาก นี่ ตาก็จะดูแบบแวววาวเป็นประกายมีเสน่ห์นะคะ ดัดขนตาให้งอนๆ แล้วก็ปัดมาสคาร่าต่อเลย มาสคาร่าวันนี้ก็ใช้ของ Brow It นะคะ ก็จะเป็นรุ่น Stay Galaxy Long Stay Mascara Packaging Collection นี้ก็คือไปจักรวาลมากเวอร์ สำหรับรุ่นนี้นะคะ หน้ากล่องเขาก็บอกว่าเป็นสูตรติดทนยาวนานนะคะ ช่วยเพิ่ม volume ให้ขนตานะคะ แล้วก็ช่วยให้ขนตางอนเด้งนะ ความยาวได้นะ ปัดแล้วขนตายาวอยู่ ปัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ความหนาความยาวมาประมาณนี้นะ ทาแก้มต่อเลย วันนี้ใช้ของ U-Star Signature Max Cover Multi Blusher อันนี้เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง สี Peach Motion โทนสีก็คือน่ารักมาก มาในรูปแบบ gradient นะคะ จะเป็นไล่แบบนี้เลย ก็วนไปเลยจ้ะให้สีมันติดเข้าไปในแปรงนะคะ ก็ออกนิดนึงนะคะ สีจะได้แบบว่าไม่เยอะจนเกินไปนะ แล้วก็แปะลงมานะคะ ที่ใต้ตาตำแหน่งตรงนี้ แล้วก็ย้อยๆลงมา ค่อยๆย้อยๆลงมานะคะ แทบๆไปเรื่อยๆนะคะ นี่เริ่มมานะคะ ทีนี้เราก็อยากให้มันเข้มขึ้นนะคะ ก็มาแถบๆตรงนี้ แล้วก็มาเน้นเพิ่มนะคะ ตรงช่วงใต้ตาตรงนี้นะคะ เกลี่ยๆให้มันกลืนๆกับของเดิมตามกันมานะคะ สีเหลือๆก็มาป้ายที่ปลายจมูกเล็กน้อยได้นะคะ feel ว่าแบบเพิ่งไปทำจมูกมานะคะ <laughs> คางหน่อย เพิ่งไปเติมคางมาอะไรอย่างนี้ เออ เนื้อสีเขาจะมีความแบบ shimmer เบาๆ glow glow เบาๆนะคะทุกคน สีสวยมากจะเป็นโทนแบบว่าชมพูนะ เราสามารถแบบว่าเร่งสีได้นะคะ ถ้าเราชอบอ่อนๆก็ทาผสมมาทางฝั่งอ่อนๆนะคะ ฝั่งทางทางเนี้ย เออ ถ้าชอบเข้มๆก็ไล่มาทางนี้นะคะ แต่ตัวนี้ความเป็นฝุ่นความเป็นผงมันจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ แต่ก็โอเคอยู่ สีสวยรับได้ มาต่อในส่วนของงานลิปนะคะ ก็จะใช้นี้เลย ลิปของ Baby Bite นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Rejulight นะคะ Jelly Tint ใช้เบอร์ ศูนย์หนึ่ง สี Rosy Chicken นะคะ จะเป็น lip tint เนื้อ glow นะคะ มีความฉ่ำประมาณนี้ สีจะออกโทนชมพูนะคะ ก็จะทาไปเลยนะคะ ให้ทั่วนะ อืมมันก็จะได้งานลิปสีชมพูกุหลาบที่แบบว่ามีความ glow เบากรุบนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเนื้อสีมันเป็นแบบสีที่เก๋ทุกคนด้วยความมัน tint อ่ะเนาะมันก็จะเห็นแบบสีปากเราจริงๆผสมไปด้วย ซึ่งดันโชคดีว่า <laughs> ผสมและรอดนะคะ พอได้คือจะบอกว่าถ้าคนที่ปากเข้มกว่านี้ก็ไม่แน่ใจว่าแบบเออสีนี้มันจะรอดหรือเปล่า แต่คนที่แบบว่าริมฝีปากสีอ่อนๆสีอมชมพูเนี่ยสีเนี้ยสวยมากแน่นอน อันนี้คือแบบได้อยู่นะ มันก็จะมีความแบบแบแบโชว์ผิวโชว์โชว์ริมฝีปากนิดนึง แล้วก็มีความแบบฉ่ำ glow นะคะ ประมาณนี้นิดนึง แต่จะไม่ได้แบบว่าฉ่ำเท่าพวกแบบลิปกลอสที่แบบเป็น gloss top เลยนะคะ จะประมาณนี้ก็สวยนะทุกคน เออ เพราะว่า feeling วันนี้เราแบบว่าแต่งตามาเต็มแล้วด้วยไง ปากก็ได้อยู่ แต่ถามว่าเป็นชะนีนะคะ ไม่ทาลิปสีเดียวค่ะ ต้องทาสองสีเดี๋ยว ขอเพิ่มผสมนิดนึง ด้วยความแบบอยากให้ข้างในมันแบบไล่ layer เนาะ ก็จะใช้นี้จ้ะลิปของ Smooto Stay More Nude Velvet Lip เบอร์ สามสิบหก สีมอชาย ก็จะเป็นโทนส้มอมแดงอมอิฐเล็กๆนะคะ สีลิปของ Smooto ก็คือสวยติดทนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีหลายสีมากๆเลย อันนี้เลือกมาเป็นเบอร์ สามสิบหก เพราะว่าสีมันเข้ากับ palette ทาตานะคะ เราก็จะเน้นทาที่ด้านในนะคะ แล้วก็ตรงปากกระจับตรงนี้นิดนึง เพื่อไล่เลเวลสีหน่อยนะคะ นี้จะให้ดูก่อนครึ่งหน้าที่แต่งเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีความแบบว่าสวยฉ่ำนะคะ แบบนี้เลยสำหรับข้างนี้โบจ้า <laughs> ก็คือยังแต่งไม่เสร็จเนาะตาแก้มอะไรมันยังไม่มานะคะ ก็เดี๋ยวไปแต่งอีกข้างหนึ่งก่อนจ้า จัดแต่งทรงผมเล็กน้อยนะคะ ให้เข้ากันกับลุคของเราในวันนี้ พูดเลยว่า <laughs> คนขามาตะกี้ใครนะคะอันนี้ก็คือแบบพี่สาวคนสวย เออ ลุคในวันนี้นะคะ มันก็จะเป็นโทนแบบว่าแซ่บๆนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ก็วิธีการแต่งตามง่ายมากไม่ยากเลย ค่อยๆคำตามกันมานะคะ เครื่องสำอางก็หาซื้อได้ง่ายๆเลยจาก เซเว่น อีเลฟเว่น เนาะ เครื่องสำอางที่ใช้ในลุคในวันนี้นะจ๊ะ สนใจตัวไหนเนี่ยก็สามารถไปตำตามได้เลยที่เซเว่น วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ ใครชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เลยนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย